สวัสดีนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นะครับวันนี้ก็มาดูวิธีล็อกเซฟนะครับเนาะก็พอดีว่าเห็นคอมเมนต์จากน้าท่านหนึ่งนะครับผมอยากจะรู้วิธี ล็อกเซฟล็อกเซฟข้างครับผมไม่ให้หลุดออกนะครับเนาะ นะครับ ช่างแต่ละท่านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับผมก็เป็นระบบเซฟข้างนะครับ วิธีการล็อกเซฟก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับผมขึ้นอยู่กับช่างแต่ละท่านจะสะดวกทำแบบไหนนะครับผมก็มาดูกันครับ เป็นเส้นลวดสปริงล็อกเซฟนะครับผม จะเป็นเส้นลวดกดลงไปนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดสปริงแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะชำแหละให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวเส้นลวดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย นะครับเป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะครับก็มีตะขอออกมาสำหรับล็อกเส้นลวดครับก็มีตะขอด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอนเนาะ ตัวเซฟ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราปลดเซฟขึ้นเซฟมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมา แบบนี้เลยนะครับ ตัวสปริงก็จะกดลงแบบนี้นะครับเนาะ กดลงไม่ให้เซฟหลุดออกเห็นไหมครับก็ก็จะติดตรง ที่เป็นข้อนี้นะครับที่เรากึ่งมานะครับก็จะไม่หลุดออกนะครับเนาะ ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับบางท่านก็เป็นสปริงแล้วก็ลูกปืนตัวเล็กๆกดลงนะครับเนาะนะครับก็มีหลายสูตรมากนะครับสำหรับเซฟข้างแต่สำหรับผม ก็คิดออกมาก็เป็นตัวนี้ก็สะดวกที่สุดแล้วนะครับผมเนาะทำง่ายนะครับ มาดูวิธีเซาะร่องครับ ดูจาก มาดูขั้นตอนแรกเลยวิธีเซาะร่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะทำร่องสำหรับเป็นลวดสปริงนะครับบูทเซฟก็จะอยู่ระหว่างนี้นะครับ จะเป็นบูทตัวเดียวกันครับบูทติดกันเลย นะครับแต่ก่อนผมเคยทำบูทแยกนะครับผมทำบูทแยกทีนี้ไม้มันยืดหดตัวได้นะครับผมใช้ไปนานๆมันทำให้บูทไม่ตรงกันนะครับ เวลาที่เราขึ้นเซฟมันก็จะฝืดเนาะ ครับก็พัฒนาออกมาเป็นบูทติดกัน บูทตัวเดียวกันเลยนะครับผม นี่ครับก็ทำร่องประมาณนี้นะครับผม ทำร่องสำหรับลวดสปริงนะครับผม นี่ก็จะมาทะลุกับรูนี้เลยเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับผม ร่องของเส้นลวดก็ใส่ด้านที่มีเส้นลวดเลยนะครับผม ก็ยัดเข้าไปเลย ปึ๊บ นะครับแล้วก็เอาเส้นลวดลงไป ตัวตะขอก็ ก็ให้สวมเข้าไปในรูที่เราเจาะไปแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม นี่เวลาที่เรา ปลดเซฟขึ้นเซฟ ก็จะติดตรงเส้นลวดพอดีเลยนะครับผมไม่หลุดออกนะครับ ทีนี้ตัวเส้นลวดนะครับ เราจะทำยื่นขึ้นมานะครับผม นี่ทำยื่นขึ้นมาเพื่อจะให้ตัวรางบีบเส้นลวดไว้นะครับจะได้แน่นสนิทนะครับเนาะสมมติว่าเราไม่ทำตัวลวดยื่นขึ้นมานะครับลวดก็จะเป็นอิสระอยู่ในร่องของมันนะครับผมหรืออาจจะหลุดออกได้นะครับผมเวลาใช้งานไปนานๆเพราะฉะนั้นเราต้องทำลวดยื่นขึ้นมาให้ตัวรางบีบไว้นะครับผมเวลาที่เราสวมรางลงไปเนาะลงไปเลย ปึ๊บ ตัวรางก็จะบีบเส้นลวดไว้เลยนะครับผมเพื่อจะได้ความแน่นขึ้นไปอีกนะครับ นะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลย โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม ระบบล็อกเซฟของช่างก่ำนะครับ เอาไปลองทำตามได้นะครับผมสงสัยจุดไหนก็ถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะครับถ้าบอกได้ผมก็จะบอกนะครับเนาะ นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันนะครับผม ท่านใดที่ดูคลิปมาจนจบก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ